วันนี้นะฮะนาฬิกา Casio Duro ของผมนะฮะก็เรียกว่าหยุดเดินแล้วนะฮะก็ใช้มาน่าจะสัก 3 ปีละนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนถ่านดูนะฮะอย่างแรกนะครับที่อยากให้เพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับก็คือเนี่ยฮะมีผ้ารองอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีตัวเปิดฝาหลังนาฬิกานะครับดูสังเกตได้จากตรงนี้นะฮะ ฝาหลังนาฬิกาเป็นแบบหมุนขันเกลียวใช่ไหมเป็นฝาทึบนะมันก็มีตัวร่องนี้นะฮะให้เรา หมุนออกใช่ไหมฮะแล้วก็หาตัวนี้มานะครับแล้วก็มีตัวนี้ฮะ ตัวคีมหนีบนะฮะแล้วก็ อีกอันหนึ่งนะที่สำคัญนะครับตัวพลาสติกนะฮะเอาไว้รองด้านหลังนะครับแล้วก็ที่สำคัญสุดนะฮะนี่ครับตัวนี้ถ่าน รุ่นนี้นะครับของ Casio Duro นะฮะก็จะใช้ตัว SR626SW นะฮะซึ่งถ้าเป็น Reneta เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 377 อันนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้จากทาง Shopee นะราคาไม่แพงนะครับผมก็สั่งมาแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มี Casio Duro อยู่นะฮะในมือนะฮะหรือแม้กระทั่งเป็นนาฬิกาที่ใช้ถ่านเป็นนาฬิกาพวก Quartz นะฮะก็สามารถเปลี่ยน นาฬิกาถ่านของเราเองได้เหมือนกันนะฮะมาลองดูกันเลยนะฮะ อย่างแรกนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดฝาหลังนะครับอันนี้ดูได้นะครับก็ยังไม่ได้เปิดเลยแต่ว่าถ้าที่ผมดูตัวถ่านมานะถ่านจากรุ่นนี้ใช่ไหมฮะอันดับแรกนะครับแนะนำนะครับเอาพลาสติกนะฮะมาลองจุดนี้นะฮะแล้วก็ตัวเนี้ย คือเบื้องต้นเนี่ยผมมีการ วัดมาแล้วนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะก็เอาตัวเปิดนะครับวางในตำแหน่งของตัว ล็อกร่องแต่ละร่องนะฮะให้ลงพอดีพอดีนะฮะแล้วก็อาจจะมีการ ปรับเล็กน้อยนะฮะ ขันให้มันตึงๆมือนิดนึงนะฮะแล้วก็หมุนนะครับตอนจะหมุนเนี่ยแนะนำว่าอาจจะต้องจับในการแน่นๆนิดนึงนะฮะ อันนี้เขาหมุนมาค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขา ตัวนี้เป็นของทางประกันของ CMG นะเขาก็มีการขันมาเพื่อป้องกันเรื่องของเกี่ยวกับ น้ำนะครับที่เข้านะฮะ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่เคยเปิดนะครับ อันนี้ความสัตย์จริงนะฮะ ก็เปิดจะให้เพื่อนๆดูพร้อมๆกันเลยนะฮะอันนี้นะฮะด้านใน ฝาเป็นอย่างนี้นะฮะ มีปั๊มคำว่า F108 อันนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะฮะวางไว้ก่อนนะฮะแล้วก็สังเกตนะครับก็จะมีตัว พลาสติกตัวนี้นะฮะเป็นตัว ครอบฝาหลังไว้น่าจะเป็นตัวรองเพื่อให้ตัว ฝาหลังกับตัวเครื่องนะครับยึดติดกันนะฮะอันนี้เราก็น่าจะ งัดมาธรรมดาธรรมดาเลยครับ นะครับแล้วก็ใช้ตัวครีมนะฮะหนีบออกมา เรามาดูเครื่องกันนะฮะ อันนี้เครื่องทาง Casio Duro เนี่ยเขาใช้เครื่องมิโยตะ เขามีบอกนะฮะของ Japan นะฮะเป็น 2115 นะครับสังเกตนะครับตัวนี้นะฮะถ่านนะก็จะมีเขียนเหมือนกันนะฮะ SR 626 SW อยู่นะครับวิธีการแกะนะครับก็ง่ายๆครับ นี่นะ ดันมาทีนี้แนะนำนะครับอย่าเอานิ้วมือเรานะครับเข้าไปนะครับเพราะว่าอาจจะ มีพวกไขมันของนิ้วเรานะติดไปด้วยนะฮะ อันนี้อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะฮะ อันนี้เอาตรงๆนะครับผมก็ไม่เคยแกะครับ นี่ของ Duro นี่ผมก็แกะครั้งแรกเลย ออกแล้วนะครับนี่ ให้ดูนะอันนี้ ถ่านอันเก่านะฮะ ก็วางไว้นี่นะฮะอันนี้ถ่านใหม่มาเราก็ นี่ครับ จิ้มเลยครับ แล้วก็แนะนำนะครับอย่า เอานิ้วไปจับ ตัวถ่านนาฬิกานะครับแนะนำว่าให้ใช้ที่คลิปเนี่ยครับ ใช้ครีมเนี่ยในการหนีบออกมา ถ้าไม่ออกก็เทอย่างนี้ครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตอนจะใส่นะฮะก็ใส่เข้าไป เข้าแล้วครับ ใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าก็จะเรียกว่ามือใหม่เหมือนกันนะครับ ในการที่จะมาเปลี่ยนถ่านกับนาฬิกา Casio Duro นะฮะก็สังเกตนะครับว่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อันนี้เป็นนาฬิกา ที่เปลี่ยนถ่านแล้วนะครับแล้วก็มีนะฮะอันนี้เป็นตัว blower นะครับมีเป่าออกบ้างนะถ้าเกิดมีเห็นมีที่ใครนะครับตรงนี้นะพวกฝุ่นก็อาจจะ นิดนึงนะครับเป่าออกแล้วก็ใส่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เขาก็มีตัว locate อยู่นะครับ นี่ เห็นไหมฮะอันนี้คือแกนมะยมนะครับ ก็กดลงไปดื้อๆเลยครับอย่างนี้นะฮะใช้ตัวนี้กด จะได้ยินเสียงนิดนึงนะฮะ โอเคหลังจากนั้นนะฮะก็หยิบฝามานะฮะแล้วก็ ขันครับ ขันปิดเกลียวธรรมดาเลยครับ ให้พอรู้สึกตึงมือนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ใช้เครื่องมือขันนะอย่าลืมตัวนี้นะฮะ เพื่อสังเกตนะฮะผมขันนะฮะแล้วก็ให้มันตึงมือนะเพราะว่าด้านในเขาจะมีตัวโอริงอยู่ตะกี้ที่เพื่อนๆเห็นนะฮะ เป็นตัวกันน้ำนะครับ สังเกตนะครับ พอเราปิดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่มีรอย นะครับ นาฬิกาก็กลับมา เดินได้ปกติแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆก็ถ้าไม่เคยเปลี่ยนก็ลองทำตามดูนะครับไม่ยากครับก็เอาไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ